ไม่มีตัวตนในความรักนะครับ ไม่มีตัวตนในความรัก เหมือนในความหนาวก็ไม่มีตัวตน ในความร้อนก็ไม่มีตัวตนนะครับ ไม่มีตัวตนในความรักนะครับ ในดินไม่มีตัวตนนะครับ ในน้ำไม่มีตัวตน ในอากาศก็ไม่มีตัวตน ในลมก็ไม่มีตัวตน ในความรักก็เหมือนกันนะครับ ไม่มีตัวตนในความรักนะครับ ไม่มีตัวตนในความรัก ไม่ว่าเราจะรักอะไรก็แล้วแต่ตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์นะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณความรักในความรักไม่มีตัวตนนะครับ เมื่อในความรักไม่มีตัวตน ไม่ว่าเราจะรักตัวเองรักผู้อื่นหรือว่ารักสรรพสัตว์ก็ไม่มีตัวตนฉะนั้นการรู้ความจริงว่ารักไม่มีตัวตนนะครับ มันก็จะไม่คิดพูดทำนะครับ จริงจังหรือว่าดูฟังดมกลิ่นสัมผัสนะครับ เพื่อไม่ให้กิเลสนั้นก่อกรรมหรือคิดพูดทำที่เป็นทุจริตเป็นมโนทุจริตนะครับ พูดโกหกหลอกลวงความคิดอยากได้พยาบาท หรือว่าการกระทำไปฆ่าไปลักประพฤติผิดในกาม รักนะครับ รักไม่มีตัวตนนะครับ รักไม่มีตัวตน เมื่อรักไม่มีตัวตนก็เมื่อรู้เท่าทันความเป็นจริงนะครับ ก็ไม่คิดพูดทำให้เสียใจเสียอารมณ์เสียความรู้สึกเสียความตั้งใจนะครับ หรือว่าไม่ให้เกิดวิบากเกิดความสุขความทุกข์ความยินดียินร้ายดีใจเสียใจพอใจไม่พอใจ รักไม่มีตัวตนนะครับ มันก็เลยไม่คิดก็เลยไม่ก่อกรรม ไม่ก่อวิบาก ไม่ต้องรับวิบาก รักไม่มีตัวตนนะครับ ไม่ว่ารักในออนไลน์ รักในโลกเสมือนจริง รักในแห่งความเป็นจริง รักในทางธรรมทางโลกนะครับ ไม่ว่าเราจะรักสิ่งที่มีวิญญาณครองคือคนคือสัตว์ หรือว่าสิ่งที่ไม่มีคนไม่มีวิญญาณครองเป็นรถบ้านเงินทองข้าวของเสื้อผ้าอาหารสรรพสิ่งลาภยศชื่อเสียงบริวารอะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นรักที่ไม่มีตัวตนนะครับ เราจะรักในอะไรก็แล้วแต่จะมีไม่มีตัวตนในความรักเลยนะครับ รักไม่มีตัวตน เมื่อรักไม่มีตัวตนมันไม่เกิดกิเลส ไม่เกิดกรรม ไม่เกิดวิบากตามมา ก็เลยไม่ต้องหาคำถามคำตอบ ไม่ต้องหาเหตุผลนะครับ ไม่ต้องคอยแสวงหาความรัก หรือว่าคอยประคบประหงมความรัก หรือว่าเราต้องสูญเสียพลัดพรากกับความรัก เพราะรักไม่มีตัวตนนะครับ มันก็เลยเช่นนั้นเองนะครับ มันก็ไม่เป็นไร ไม่มีอะไร มันก็ว่างอยู่แล้ว มันก็สงบนะครับ มันก็ไม่ทุกข์อยู่แล้วนะครับ มันก็ไม่เป็นปัญหาอยู่แล้ว รักไม่มีตัวตนนะครับ รักไม่มีตัวตนนะครับ ไม่รักไม่ได้อยู่กับความเป็นสัตว์ เป็นบุคคลนะมนุษย์เทวดาพรหมมารเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกนะสรรพสัตว์ รักไม่มีตัวตนนะครับ ก็ไม่ไม่มีกิเลส เมื่อไม่มีตัวตัวตนในกิเลสนะครับรักไม่มีตัวตนเนี่ย มันก็จะไม่เศร้าหมองนะครับไม่เร่าร้อนไม่ฟุ้งซ่านไม่ลังเลสงสัย นะครับไม่สับสนนะครับไม่วุ่นวาย รักไม่มีตัวตนนะครับเป็นการรู้เท่าทันกิเลสความรักโลภโกรธหลงก็ไม่ตามมา วิบากความสุขความทุกข์ความยินดียินร้ายความพอใจไม่พอใจ รักชังเกลียดกลัวมันก็ไม่ตามมาอคติลำเอียงความไม่ยุติธรรมต่างๆก็ไม่เกิดขึ้นการทำร้ายทำลายล้างผลาญก็ไม่เกิดขึ้น รักไม่มีตัวตนนะครับรักไม่มีตัวตนไม่ว่าชาตินี้ชาติหน้าเวลานี้หรือเวลาไหนกับคนนี้หรือคนไหนสิ่งนี้หรือสิ่งไหน เมื่อรักไม่มีตัวตนก็ไม่ต้องเสียใจนะครับไม่ต้องเสียอารมณ์ไม่ต้องเสียความรู้สึกไม่ต้องเสียความตั้งใจ นะครับไม่ต้อง พยายามนะครับไม่ต้องคอย นะครับที่จะคอยถามตอบสนทนาพูดคุยคอยคิดถึงคอยเป็นห่วงคอยกังวล จะไปจะมาจะอยู่จะจากจะพบจะเจอจะพราก รักไม่มีตัวตนนะครับก็เลยไม่ต้องอาศัยเวลา ไม่ต้องอาศัยบุคคลชุมชนสถานที่ นะครับไม่อย่างนั้นแล้วมัน เข้าใจผิดนะครับถ้าเข้าใจผิดแล้วมันก็ถ้ารักมีตัวตนมันจะเข้าใจผิด คิดผิดพูดผิดทำผิดนะครับไม่ถูกกาลเทศะบุคคลชุมชนสถานที่ นะครับความทุกข์ยากลำบากความเคยชินความคุ้นเคยความผูกมัดผูกพัน นะครับมันก็เจ็บปวดนะครับการรักไม่มีตัวตนไว้ จะได้ไม่ต้องเป็นไปต่างๆนานากับตัวเองกับ คนรักสิ่งที่รักนะครับเพราะว่าการ ที่ใดมีรัก ที่มีตัวตนนะครับก็จะมีทุกข์นะครับที่ไหนพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่มีตัวตนก็จะทุกข์ หรือว่าต้องประสบสิ่งเป็น ไม่เป็นที่รักนะครับก็เป็นทุกข์สิ่งที่ไม่มีตัวตน ฉันรักไม่รักดีไม่ดี เหมาะไม่เหมาะควรไม่ควรก็ รักไม่มีตัวตนไว้ก่อนนะครับจะได้ไม่ต้อง ไปจิ้งจ้องต้องตั้งไปจริงจังไปหมกมุ่นไปผูกพันยึดติด ในความเป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นอายตนะ ความเป็นสัตว์เป็นเพศเป็นวัยต่างๆนะ รักไม่มีตัวตนนะครับมันก็จะว่างโล่งโปร่งเบาสบายไม่ซึมเศร้าไม่เศร้าหมองไม่ภาวะพะวงไม่ห่วงหน้าห่วงหลัง ไม่ต้องคอยดูต้นทางนะครับไม่ต้องคอย เห็นหน้าไม่ต้องคอยได้ยินเสียงไม่ต้องคอยคิดถึงเป็นห่วงนะกินข้าวหรือยังอยู่ไหนทำอะไรไปกับใครนะเป็นไงบ้าง ถึงบ้านหรือยังนะครับรักไม่มีตัวตนก็ไม่ต้องปรุงแต่งกรรมปรุงแต่งสังขารปรุงแต่งธาตุปรุงแต่งขันธ์ปรุงแต่งธรรม นะครับมันก็จะ ว่างโล่งโปร่งเบาสบายนะครับไม่เศร้าหมองไม่เดือดร้อนไม่วุ่นวาย ใช้ชีวิตอย่างอิสระ ใช้ชีวิตอย่างเหนือความทุกข์ ไม่ทุกข์กับวิบากไม่ทุกข์ นะครับมันก็จะทรงศีลทรงธรรมทรงธรรมทรงวินัย อยู่กับโลกอย่างเหนือโลก ไม่ตกเป็นทาสอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดจิตใจของตัวเองและผู้อื่น นะครับที่มันเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดดับมันไม่แน่เอาแน่นอนไม่ได้ นะครับ ฉะนั้น รักไม่มีตัวตนนะครับไม่อย่างนั้นแล้วมันเจอความไม่แน่นอนเจอความเกิดดับเจอความเปลี่ยนแปลงเจอความทุกข์เจอสิ่งที่เรา ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเรานะครับจะได้ไม่เป็นเป็นไปต่างๆเขาเรียกไม่เป็นบ้าจิตไม่เสื่อมหรือว่าจิตไม่ วิปลาสหรือว่าจิตไม่มุ่งร้ายนะครับ ฉะนั้นความรักไม่มีตัวตนนะครับช่วยให้เราพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นเวรพ้นกรรม ไม่ต้องเสียเวลาเวลานะครับกับคนกับสัตว์นะครับกับเรื่องราวต่างๆของชีวิต ความรักไม่มีตัวตนอยู่แล้วนะครับความรักไม่มีตัวตนไม่ว่าจะเกิดกับใครที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร เพราะถ้าเห็นแก่รักเห็นแก่ตัวตนเมื่อไหร่ก็จะเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ นะครับเห็นแก่ความคึกคะนองสนุกสนานมัวเมา อยากรู้อยากลองทดสอบพิสูจน์หาเหตุผล นะครับซึ่งมันก็ไม่จบ นะครับเบื้องต้นทำกล่าวที่สุด ฉันรักไม่มีตัวตนซะเลยมันก็ไม่ต้องเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเหตุเป็นผล นะครับเป็นอารมณ์เป็นความรู้สึกเป็นความคิดเป็นจิตใจ ที่จะกระทบกระทั่งกระแทกกระทั้นร้อยละเสียดแทงและเผารนซึ่งกันและกัน ได้ไม่ต้องสงสัยได้ไม่ต้องโทษต้องทุกข์จะได้ไม่ต้องเป็นเวรเป็นกรรมนะครับไม่ต้องเป็น คู่เวรคู่กรรมคู่บุญคู่บาปคู่ดีคู่ชั่วนะ ฉะนั้นรักไม่มีตัวตนนะครับเป็นการพ้นไปจากความรักพ้นไปจากความทุกข์ครับ ที่ใดมีรักที่มีตัวตนที่นั้นจะมีทุกข์มีความเห็นแก่ตัวเหมือนที่อาจารย์บอก ทุกอย่างมันไม่อยู่แล้วมันไม่มีไม่เป็นอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าความ เป็นกรรมเก่ากิเลสเก่าวิบากเก่าหรือว่า ความดีเก่าๆแบบที่มันเกิดผลส่งผล ฉะนั้นก็เลยรักไม่มีตัวตนซะจะได้ไม่ว่าร้ายกล่าวร้ายทำร้ายคนที่รักสิ่งที่รัก นะครับจะได้ปล่อยวางไม่อะไรใหญ่ดีไม่ห่วงหาอาวรณ์ไม่เสียน้ำตาไม่เสียใจ ไม่ต้องร้องไห้นะครับไม่ต้องหัวเราะไม่ต้องซึมเศร้านะครับไม่ต้อง ปริวิตกนะครับไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงนะครับรักไม่มีตัวตนอยู่แล้วนะครับความเป็นจริงเช่นนั้นแต่เราลืมความจริงลืมสัจจะลืมความเป็นไปของธรรมของโลกของชีวิต นะครับกิเลสรักโลภโกรธหลงเป็นกิเลสนะคิดพูดทำเป็นกรรม นะเจตนาส่อเป็นเป็นในทางกรรมวิบาก นะครับก็ผลที่เกิดขึ้นก็เป็นสุขบ้างทุกข์บ้างดีใจเสียใจพอใจพอใจยินดีร้าย ซึ่งก็วนๆไปวนไปวนมาอยู่แค่นี้แต่รักไม่มีตัวตนซะก็เลิกวนเลิกวุ่นวายเลิกสับสน เลิก เข้าใจผิดตัดสินใจผิดหรือว่าเลิกใช้ชีวิตนะครับไปทางความรักนะครับเป็นเจ้าแห่งความรักเจ้าแห่งความทุกข์ ก็ไม่ต้องนะครับ รักไม่มีตัวตนนะครับมันก็จะพ้นไปจากกิเลสกรรมวิบากตัดกิเลสตัดกรรมตัดวิบากไปในตัวเบ็ดเสร็จ นะครับก็สิ้นทุกข์สิ้นโทษสิ้น ความประมาทสิ้นความเสื่อมโทษทุกข์นะครับ รักไม่มีตัวตนอยู่แล้วนะครับ เมื่อรักไม่มีตัวตนนะครับเราก็จะไม่เหนื่อยนะไม่เหนื่อยกายเหนื่อยใจไม่ลำบากกายลำบากใจไม่คับแค้นกายใจ นะครับดีไม่ดีก็แล้วแล้วไปช่างมันไม่ต้องอะไรกับอะไร ทุกอย่างมันก็ ช่างหัวมันนะครับแล้วแต่นะครับไม่รู้ไม่ชี้นะครับ มันก็จะได้สว่างสงบสบายนะครับไม่ต้อง เร่าร้อนนะครับไม่ต้องคอยไม่ต้องรอไม่ต้องหวังนะครับรักไม่มีตัวตนนะครับ รักไม่มีตัวตน นั่นแหละคือความจริง เมื่อรักไม่มีตัวตนแล้วเราก็ไม่มีเราที่จะรัก เปลี่ยนตัวรักคนอื่นรักใครรักอะไรมีแต่ความชาติที่มัน เปลี่ยนแปลงเกิดดับก็ช่างมันนะครับก็แล้วแต่นะครับรักไม่มีตัวตนนะครับทำให้ไม่ต้องเริ่มต้นและจบ นะครับไม่อย่างนั้นแล้วจบดีบ้างไม่ดีบ้างสวยบ้างไม่สวยบ้างเหมาะไม่เหมาะควรไม่ควรบ้าง ก็รักไม่มีตัวตนเพราะจะได้ไม่ต้องเริ่มและไม่ต้องจบทุกอย่างมันก็สิ้นสุด นะยุตินะทุกอย่างมันก็พอ นะครับ รักไม่มีตัวตนนะครับรักไม่มีตัวตนนะครับด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับรักไม่มีตัวตน เป็นอิสระจากกิเลสกรรมและวิบากเพราะอิสระจากความรักนั่นเอง